สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมรถคันไหนบ้าง ติดตามได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ผมพาทุกท่านเข้ามาชมนะ Yaris Ativ นะครับผม เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้นะครับผมนะ เอ่อ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สำหรับตัว Yaris Ativ ตัวนี้ เนื้อสีเป็น shimmer ด้วยนะ โอ้สวยงามนะ เป็น shimmer สวยงามมาก แม้กระทั่งตัว กระจกนะครับผม กระจกมองข้างนะทุกคน นะ มีแม็กตัวนี้มาให้ด้วยนะ แม็กสวยอยู่เหมือนกันนะ โอ้ย คือคือต้องต้องบอกว่าต้องเรียนว่าตัวนี้คือตัวแต่งทุกคน นะ ดู ข้างในดูภายในครับ ทำไมเบาะมันแปลกๆ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับทุกคน เบาะเป็นเบาะผ้า แต่บอกเลยว่านุ่มสบายนะ นุ่มสบายจริงๆนะ นุ่มสบายมากเลยด้วยนะ บอกเลย แล้วก็ถ้านั่งตรงกลางนี่ หัวติดนิดหน่อยนะทุกคน นี่ นะ ทำไมรถใหม่ๆ นะครับผมทำไมรถใหม่ๆหัวติดหมดเลย งง งงอยู่ งงมากๆเลยทุกคนนะ เนี่ยดูดิ คือเบาะสบายนะ แต่มันดูไม่ค่อยพรีเมียม แต่มันในราคา ห้าแสน สามหมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าโอเค โอ้ทำไม ที่เปิดกระจกมันเป็นอย่างนี้วะอ่า ที่เปิดประตูมันเป็นอย่างนี้ มีที่วางแก้วนะ มีที่วางแก้ว แล้วก็ มีช่องใส่นี้ด้วยนะ ไม่ ไม่มี ไม่มีที่เก็บอะไรเอกสารด้านหลังเบาะทุกคน เออ นะครับ นะ อ่ะ ดูด้านหน้าบ้างนะครับผมนะ ดูมันแบบมันแปลกๆนะ แบบมัน
ฮะพี่ดูแล้วเหรอ
มันดูแบบตรงนี้เป็น soft touch นะครับผม แล้วก็เป็นที่วางแก้วด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เป็น พลาสติกแข็งๆนะ เป็นวัสดุแข็งๆ แต่หน้าหน้าจอตรงนี้ก็ออกมาดูโอเคนิดนึงนะครับผมนะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นเกียร์ ออโต้นะครับผม มัน เป็นเบรกมือเนาะ ก็ งานคุณภาพงานประกอบอะไรอย่างนี้ก็โอเคอยู่ใน ในราคาของ ห้าแสนนะเนาะ ทุกคนมีไฟมีไฟตรงนี้ให้นะ มีไฟตรงนี้ให้ยังไม่ติดอะนะครับ อ๋อ มีกระจกตรงนี้ด้วยนะ โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่นะครับผมสำหรับราคา ห้าแสนนะทุกคน อ่ะ ลองดู ดูข้างหลังครับ นะ นะ โอเคเนาะ ไป โอเค ต่อไป ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวลองดูกันต่อไปแล้วกันนะ สวยสวยสวยมาดูอีกมุมหนึ่งของ Yaris Ativ นะครับผมตัวนี้ ห้าแสนแปดนะ ตัวนี้เป็นหกแสนห้านะครับผมเป็น Ativ Lusso เหรอ เออนะเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดเนาะ Lusso นะครับ เออก็สวยดีนะครับ สวยดีสวยดีนะครับ คือยาทีคือ Yaris Ativ นี่มีทั้งรุ่นอะไรเนี่ย Presto Cielo Lusso แล้วก็ อันนี้ผมก็ไม่ได้ต้องขออภัยด้วย ผมไม่ได้ทำการบ้านมาจริงๆนะครับผมว่า เอ่อเจ้า Yaris Ativ มันมีกี่รุ่นนะครับผมนะ นะครับอ่ะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ แล้วก็มีทางฝั่งของ Fortuner เนาะ ตัวนี้คือ Fortuner หนึ่งล้านห้ากลมๆแล้วกันนะครับผม หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านครับ นะ Fortuner Leader นะครับผม ตัวนี้ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เป็นยังไงเนาะ แม่แต่ตัว หกสิบ ปีนี่มันเป็นแบบ shimmer หมดเลยนะ นะครับ ตัวนี้ Fortuner Legender นะครับผม ตัวนี้ หนึ่งจุดแปดแปดเก้า นะครับผม ไม่น่าเชื่อว่ารถกระบะ ไม่ใช่รถกระบะ รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ขนาดนี้ มันจะเกือบถึง สอง ล้านแล้วทุกคนเนาะ